อันนี้ก็เป็น บริเวณ รอบๆขององค์ เจดีย์นะ อันนี้ก็เป็นบริเวณข้างๆ องค์เจดีย์ฮะอันนี้ก็มีฝนตกลงมา นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็เดินรอบๆก่อนนะครับเดินรอบ ขององค์เจดีย์ก่อนนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ด้านในฮะ ก็จะเป็นห้องแต่ก็มืดนะฮะ ด้านในก็จะมืด นะครับเดินออกมาก่อน วันนี้ก็มา ที่วัดนะครับที่จังหวัดชุมพร วัด เจดีย์ นะครับวัดเจดีย์ วิสัยไตรรัตน์นะครับ อันนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปนะครับ ที่ ข้างบนนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นวัดร้างครับแต่ว่า มีคนค้นพบนะครับก็เห็นโบราณสถานแล้วเนี่ยก็ถือว่าน่าจะ บูรณะให้ เป็นที่นะครับให้ชาวพุทธนะครับได้เข้ามา
วิ่งตรงต่อไป
เอานี่ รถอบจ <laughs> รถข้าวอบจ
ให้ห้องน้ำเข้าไปได้นู่นเลย
อ๋อนี่แจ้งไฟฟ้าได้เลย
ครับ
แจ้งไฟฟ้าอันนี้แจ้งไฟฟ้าได้ ไฟฟ้าภูมิภาค เรามา เมื่อกี้ก็เดินมาก็มีสายไฟนะครับก็ ถูกเกี่ยว แล้วก็หลุดลงมานะครับก็เดี๋ยวแจ้งการไฟฟ้านะครับเข้ามา แก้ไขให้ นะครับตรงนี้แล้วก็ อันนี้ก็เป็นทางขึ้น วัดนะครับวัดร้างที่ เจอนะครับที่คนจบเจอแล้วก็ เราก็จะเข้ามาว่า จะช่วยอะไรได้บ้างนะครับบูรณะวัด อ๋อนี่ก็เป็นที่พักเต็นท์นะ อันนี้เป็นที่พักเต็นท์ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้น
ข้าวหนักข้าวมันกันกองอยู่ข้างบนต้องไปบอกให้หนักข้าว
อ๋อ
หนักข้าวอยู่ข้างบนนั่นแหละ
นี่ก็เป็นตู้บริจาค
แต่ที่ออน
ฮะ อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง
นี่ก็มีของขายด้วย
โอ้นี่ก็มีของขายครับเริ่ม
มีของขายด้วย
มีของขายด้วยตรงนี้ อันนี้ก็มี
ไม่เป็นไรต่อพูด
คนมา เยี่ยมชมเยอะนะฮะช่วงนี้
อย่ายืน
ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับก็จากพื้นที่แล้วก็ดูเหมือนกับมีการ ดายหญ้านะครับออกไปเพื่อจะเคลียร์พื้นที่ให้เป็นทางขึ้นไปที่วัดร้างนะครับที่ จะบูรณะกันนะครับก็อันนี้ก็จะตั้งอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ อำเภอเมือง ตำบลวิสัยนะครับอันนี้ก็ ทางขึ้นมาฝั่งนู้นเนี่ยจะติดวิสัยเหนือนะครับแต่ว่าที่วัดที่ค้นพบเนี่ยน่าก็จะเป็นติดวิสัยใต้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเข้าไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นทางขึ้นนะครับ มาแม่เดินไปเลยนะฮะ ก็ทางก็เป็นทางเดินแต่ว่า ก็ลำบากไหมก็ไม่ลำบากนะฮะ อันนี้ ใช่เอามีรถขึ้นไปแล้วมีรอย รถ บรรทุกหรือว่ารถ ขึ้นไปน่าจะ นำอุปกรณ์อะไรขึ้นไปข้างบนนะฮะ อ๋อนี่ครับทางขึ้นครับผมก็เดินขึ้นไปแล้วนะครับเดินขึ้นนะครับ โอ้สบายครับร่มเย็นเลย บรรยากาศดีมากแล้วก็
อ๋อน้ำได้
เห็นว่าประมาณสัก80 เมตร
ดินก็
80 เมตรก็
ต่ำต้นใหญ่
จะถึงสถานที่ที่เป็นวัดร้างนะฮะ เป็นวัดเจดีย์นะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ครับดูต้นรอบด้านเลยนะครับ เป็นต้นไม้อุดมสมบูรณ์เลยนะฮะ แล้วก็มีฝนตกลงมา ปรอยๆนะฮะ อันนี้ครับนี่ก็เป็นทางชันพอสมควรนะฮะนี่ผมก็กำลังเดินขึ้นมา เนี่ยฮะ ก็มี ผู้คนที่เดินเข้ามาก็ทยอยลงไปบ้างแล้วนะครับ แปลว่า หลังจากวันนี้ไปเนี่ย ก็คงจะมีคนทยอยขึ้นมา
วันที่22ก็จะมาบูรณะ
นี่ก็เป็นซุ้มประตูวัดทางเข้านะครับก็เขียนว่าวัด เขาเจดีย์วิสัยไตรรัตนาราม ตำบลวิสัยเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ อยู่ในตำบลวิสัยเหนือนะครับ เมื่อเข้ามาผ่านประตูวัด เข้ามานะครับก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับตรงนี้ เป็นพระพุทธรูปนะทาง ด้านขวามือนะครับพอเข้ามาจากประตูวัดนะฮะอันนี้ ก็ถือโอกาสนะครับก็ ไหว้พระก่อนเลยนะฮะ เดินต่อมานะครับ หลังจาก สักการะนะครับ รูปปั้น นะครับ เป็น พระองค์หนึ่งนะครับ ก็ เดินเข้ามาก็จะเป็น อ๋อ อันนี้ เจดีย์อยู่ตรงนี้นะ เจดีย์อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เข้ามาอยู่ด้านขวามือเหมือนกันก็จะเป็นเจดีย์ นะครับ ตรงนี้ อันนี้ครับก็คือ เป็นเจดีย์ผมก็จะเดินขึ้นไปนะครับ ก็ ไหว้พระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงของเหมือนกับเป็นเรือ นะฮะ อันนี้เป็นรูปทรงเรือ ปั้นนะฮะ นี่ก็ด้านหน้าก็จะเป็น พญานาคครับ ทางขึ้น นะครับ เดินขึ้นไปตามบันไดนะฮะ อันนี้ก็เป็น บริเวณ รอบๆขององค์ เจดีย์นะ อันนี้ก็เป็นบริเวณข้างๆ องค์เจดีย์ฮะอันนี้ก็มีฝนตกลงมา นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็เดินรอบๆก่อนนะครับ เดินรอบ ขององค์เจดีย์ก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ด้านในฮะ ก็จะเป็นห้อง แต่ก็มืดนะฮะ ด้านในก็จะมืด นะครับ เดินออกมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็น รูปปั้นเรือนะครับ ก็ลักษณะน่าจะเป็นที่ กักเก็บน้ำนะครับ ใน การที่จะใช้นะครับ ก็เป็นที่คล้ายๆเป็นแท้งนะฮะ สำหรับเก็บน้ำ ไว้ใช้นะฮะ แต่ก็ ปั้นรูปทรงให้เป็นเรือรูปเรือ ผมก็จะลงไปนะครับที่ รูปปั้นพระพุทธนะครับ อันนี้ก็เป็นปางประธานพรนะครับ ปางประธานพรนะครับ นี่ครับ ก็เป็นปางประธานพร ก็ ประดิษฐานอยู่ก่อนที่จะ ขึ้น ไปที่องค์พระเจดีย์นะครับ ก็จะเป็นทางขึ้น ที่จริงน่าจะเป็น อีกทางหนึ่งนะครับน่าจะขึ้นมาทางนี้ นะครับแต่ตอนนี้ก็รกร้างไปแล้ว ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางประธานพรหลังจากนั้นไปก็จะเป็นองค์พระเจดีย์นะครับที่ได้สร้างไว้นะครับ
เดี๋ยวที่วางล้มเลย
โอ้โห
ทางนี้
แม่เดี๋ยวเดินขึ้นข้างบน
ตรงทางนี้ก็
นี่ก็เดินต่อมานะครับก็ ด้านใน อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็น ศูนย์ โลกุตระ ธรรมชุมพรนะครับก็เหมือน อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นเสือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปม้าลายก็จะมีการที่จะ ปั้นนะครับ เป็นลักษณะปูนปั้นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เอาขึ้นมาที่จะตกนะครับก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับอุดมสมบูรณ์มาก นี่ก็จะเป็นรอยทางนะครับใหม่ๆเลยนะฮะ ก็มีอันนี้ก็มีห้องน้ำนะครับเนี่ย ห้องน้ำเยอะเลยครับหลายห้อง อันนี้ผมก็เดินขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีคนทยอยนะครับขึ้นมา เยอะนะครับ อ๋อด้านบนก็จะมีพระพุทธรูปด้วย
ก็ไม่ต้องมีโบ๊ท ไม่มันไปทำลาย มัน
เพราะบนเรือนั้นมาก่อนมีคนห่อตะขาบมาป้อยสามตัว นั่นเลยแต่ว่าตั้งแต่สมัยที่ลงโบสถ์ตั้งแต่อายุ
โอ้ วันนี้ก็ ผุพังเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวจะลองขึ้นไปฮะ ว่าจะรับน้ำหนักเราได้หรือเปล่า ก็ขึ้นไปเบาๆ ก็คงจะขึ้นมา ไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็เทสดูนะฮะปรากฏว่าก็เป็นกุฏิ ของ พระสามเณรนะ ก็เดินลงมานะครับ ก็น่าจะเป็นพระที่เป็นวัดที่ มีพระจำอยู่นะครับแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีพระ มาจำวัดแล้วนะฮะอันนี้ ก็มีผู้คนเดินขึ้นมา ก็จะได้ทนุบำรุงนะครับรักษาพระพุทธศาสนาของเราไว้นะครับ บูรณะต่อไป ในอนาคตนะฮะ
ใครจะกินน้ำก็กินได้นะคะไม่เอาไปเอามาตั้งไว้ก็
ข้างในนู้นมีแน่หรอก
เป็นกุฏิ พระ
กุฏิหลายกุฏิเนาะ
ใช่เจริญแล้วเป็นวัดที่เจริญแล้วห้องน้ำก็เยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ห้องน้ำก็มา
เนี่ยกุฏิ ก็ที่จริงก็จะมีห้องสุขานะครับเนี่ยตั้งหลายห้องเป็นวัดที่เจริญแล้วด้วยซ้ำนะครับที่จริงเนี่ย แต่ก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงปล่อยทิ้งร้างไว้ นะครับวันนี้ ดูห้องน้ำ
ห้องแน่
ที่จริงก็สะดวกนะเป็นห้องสุขา
โอ้ทำยกบันไดสูงด้วย
ก็สะดวกนะที่จริงอ่ะ มันสะดวกอ่ะ นะ ลักษณะข้างในห้องน้ำ โอ้โหมีโอ่ง มีอ่าง ครบเลยฮะ เนี่ย
ช่วยกันทำความสะอาด
ก็จะเป็นสายนะครับสายไฟลักษณะของ เดินลอยนะครับเป็นสาย ไฟ VAF นะครับตีด้วยแคลมป์ยึดติดนะครับที่เรียกว่ากิฟสายไฟนะฮะอันนี้ สร้างกุศลปนเหล้าไม่เอานะ ควรจะละให้ขาดประกาศสั่ง ดื่มสุรายาเมาเอาบุญบัง มันน่าชังเหลือฝืน ถ้าขืนมี เป็นชาวพุทธควรถึงซึ่งธรรมะ ควรจะละบางอย่างในบางที่ ในพุทธสถานลานเจดีย์ อย่าให้มีสิ่งชั่วเรื่องมัวเมา ก็ลักษณะในด้านในนะฮะก็ ปล่อย อยู่ในสภาพที่ถ้าบูรณะแล้วเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดีนะครับเป็นที่พัก จำวัดได้เลยสบายอันนี้คือลักษณะของห้องน้ำ เนี่ยครับ ยังมีแจกันใหญ่นะครับ รูปวาด ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ทางลาดชันนะครับจะเป็นไหล่เขานะครับก็จะมีกุฏิ อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็ถือว่ามีหลายอาคาร นะครับ อันนี้คือข้างใน อ๋ออันนี้ที่เป็นขาวๆอันนี้คือเป็นฝ้า พังลงมานะครับแต่ว่าสภาพพื้นกระเบื้องก็ยังดีอยู่ นะฮะอันนี้โอ้ทนุบำรุงยัง ใช้ได้นะครับยัง เป็นที่จำวัดของพระสงฆ์องค์เจ้าได้เลยนะฮะโอ้ฝั่งนี้ก็จะมีปิ่นโต มีถ้วยจาน ถ่านฮะมีเตาถ่านอยู่นะ น่าจะเป็นเหมือนกับเป็นเนี่ยกระทะ มีประวัติยังไงนะครับความเป็นมานะฮะก็เราชาวพุทธก็ควรทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไปนะครับที่เลื่อมใสอันนี้ก็ถ้าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วยก็จะดี นะครับแล้วก็จะมีโรงทานนะครับแล้วก็มี เกจิอาจารย์ที่เป็นระดับที่เทศนาเก่งๆก็
อืม
อย่างเช่นเสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็ อาจจะเป็นวันธรรมดาสักวันหนึ่งเริ่มต้นนะฮะ เพื่อที่จะ
โดยเฉพาะคุณแม่
ให้ชาวบ้านนะครับเข้ามาฟังเทศนานะครับ
สำหรับผู้ที่นะครับนะมีความประสงค์ที่จะ
ได้พระมาเทศนา
ต่อไป ฮะ
ดีมาก
ทำกิจกรรมฮะแล้วก็เราก็มาพัฒนาให้เป็นที
รายใหญ่ขอให้ท่านลอง่พูด
ปฏิบัติธรรมนะครับ
ด้วย
อ่า
แต่เริ่มต้นเนี่ย
นะครับนะ เพื่อที่
เราก็ให้แต่เฉพาะพระภิกษุและก็สามเณรมาจำวัดก่อนนะครับ
เรานะครับนะจะได้ ปรับปรุงนะอย่างเป็นทางการต่อไป
อันนี้ นะครับ
นะครับ
นี่แหละทางนี้ไถรอบวัดเลยนะ
ครับ
เนี่ยรอบ
ครับ มีรถวิ่งได้รอบ
รถวิ่ง
วัดเลย
รอบได้
นะครับ
กี่
รอบ
รอบ
ช่อก็ได้ครับคุณน้อง
ตอนนี้เขาไถไปแล้ว
ได้เลย
นะครับนะหยิบได้เลย
เรียบร้อยแล้วแต่เรา
ถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว
ลูก
มาทำ
นะครับนะขึ้นไป
นะครับ
ต่อไง
นะครับนะกราบว่า 2525 เนี่ยนะครับนะก็จะมีความสวยงามอยู่
อันนี้ก็เป็นที่จำหน่ายนะครับ
นะครับนะเป็นเจดีย์ที่เรียกว่าเจดีย์มักแปดที่
ดอกไม้ ธูปเทียน
มีรูปทรงที่ค่อนข้างสวยงาม นะครับนะ
อันนี้ก็มีรถบรรทุกน้ำ
แต่ว่า ภูเขาด้านหลังนี่ไม่ถึงนะครับนะไม่ถึงอายุทางประวัติศาสตร์นะเหมือนที่ทางจังหวัดนะครับได้วิเคราะห์มาแล้ว แต่นะครับนะที่ถึงยุคประวัติศาสตร์คือ100 ปีขึ้นไปเนี่ยก็คือเจดีย์พ่อตาคล้าย นะครับ นะครับต้นที่ตัดเอามาทำเป็นเจดีย์
รถน้ำของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะอันนี
นะครับนะอันนั้นก็ เป็นสิ่งหนึ่งแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเป็นหญ้าคาท่านก็ลอง้นึกดูนะครับว่า
ก็จะเป็นทางขึ้นเขาเจดีย์นะครับ
จนต้นไม้มันสูงขนาดนี้ต้องใช้เวลาในการที่
ก็จะขึ้นไปข้างบน นะครับ